ห้ามพลาดรายการของเราแม้แต่วินาทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
เรียกว่าเราจะจัดแน่นเรื่องของสาระและก็ความรู้นั่นเอง
จัดเต็มกันตั้งแต่ช่วงแรกเลยนะคะ กับช่วงรักเลือกได้ค่ะ เราพาไปสำรวจโพลกันถึงที่โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิตในประเด็นที่ว่ารักแบบไหนที่เราต้องการค่ะ
ไปบอกเขาถ้าเราชอบเขา
อ๋อเหรอ
แฮยอน อาย เราชอบเธออะ
ค่ำคืนนี้ติวรักเต็มร้อยของเราครับ
ค่ะ
เรียกว่าปวดหัวปวดใจปวดจิตแทนผู้หญิงท่านหนึ่งทางบ้านฮะ
ยังไงคะ
แฟนหนุ่มครับชอบทั้งความรุนแรง
อืม
ชอบทั้งฝ่าไฟแดงโอ้พระเจ้าไม่รู้ว่าคุณหมอจะแนะนำอะไรนะครับยังไงห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
ว่าน้ำประจำเดือนเนี่ยมันเป็นอาหารอันโอชาของเชื้อโรคช่วงที่เรามีประจำเดือนเนี่ยปากมดลูกมันก็จะเพเยอะเพเยอะเหมือนเราเพเยอะปากเงี้ย
ค่ะ
เชื้อโรคอะไรๆมันก็เข้าไปได้